สวัสดีค่ะนุชนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ มีอัปเดต Corolla Altis นะคะ 1.8S เข้ามาใหม่พร้อมขายนะคะ คันนี้บอกเลยว่าปรับสภาพพร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะคะ กับเจ้า Altis 1.8S นะคะ ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ เป็นรถที่ขายดีและก็หายากมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ แนะนำเลยคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้นะคะ ฟังก์ชันออปชันเต็มแน่นอนนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกมีมาให้ ภายในด้านหน้าจอทัชสกรีนระบบ Air Auto กล้องถอยหลังมีมาให้เช่นเดียวกัน ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดกับคลิปเต็มเลย เดี๋ยวฝากไปดูในส่วนของรายละเอียดคลิปเต็มให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ รอบคันกันได้เลยสำหรับคันนี้ ได้เป็นรถสวยๆแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยสีโครเมียมสภาพสมบูรณ์ กันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะ และได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆ สมบูรณ์เดิมแบบนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ 17 มาให้แล้วเรียบร้อย ยางได้ปี 2022 ด้วยนะคะ ได้ดอกยางปี 22 สวยๆนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกหน้า ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามาจัดหนักจัดเต็มมากโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสวยๆ สีเดิมโรงงานนะคะ สีเสมอเรียบเนียนเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนสีมาแน่นอนนะคะ ภายในได้เป็นโทนสีดำสวยๆค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำเลยนะคะ มาพร้อมนะคะ ฟังก์ชันเดิมโรงงานนะคะ หน้าจอทัชสกรีน ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในสภาพสมบูรณ์สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ กว้างขวางนะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ คันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ แผงประตูสีดำเรียบสนิทสวยๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมนะคะในส่วนของตัวน็อตด้านข้างนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เสาบีคันนี้นะคะ ได้เป็นเสาบีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ แผ่นเพจตรงนี้เห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ ผลิต วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะกว้างๆสวยๆ บอดี้เดิมๆ สีเดิมด้านข้าง สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดแบบนี้ กระจกเดิมโรงงานรอบคันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังตัวรถได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะลูกค้า เบาะไม่มีช้ำสภาพสวยๆ กว้างๆ แบบนี้นั่งสะดวกสบายแอร์มาพร้อมในส่วนของที่ชาร์จแบตด้านหลังมาให้ด้วย โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานสวยๆ แบบนี้นะคะ และในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ ทั้ง 4 บานอยู่สภาพสมบูรณ์น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ สีหรือว่าสันเหลี่ยมนะคะ ตรงมุมหรือว่าสันเหลี่ยมด้านข้าง เห็นได้ชัดนะคะ เป็นรถเดิมน้ำมันนะคะแน่นอนไม่เคยมีการติดแก๊สมานะคะ เป็นรถบอดี้เดิมๆจากโรงงาน ไฟท้ายหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานมีมาให้แล้วนะคะ และกล้องถอยหลังมีติดตั้งมาให้นะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ กันชนมีติดตั้งไฟทับทิมให้แล้วนะคะตาสัญลักษณ์โคราอัลติส 1.8S อยู่สภาพสวยๆ สมบูรณ์เดิมแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากนะคะมาลองรถนะก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าได้มาเป็นบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะคะ รอยเมคอาร์คนะคะต่างๆเนี่ยตรงนี้เห็นได้ชัดเลยรถเดิมๆไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนนะคะ ด้านล่างตัวรถนะคะ ได้เป็นยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้แล้วนะคะ รอยซิลิโคนรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะรถสวยๆการันตีโครงสร้างต้องคันนี้เลยนะคะ กับนะคะตัว 1.8S นะเป็นตัวที่หายากอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นตัว Altis นะคะ ปกติทางร้านจะมีในส่วนของตัว 1.6G เยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราได้ในส่วนของตัว 1.8S นะคะ มีมาให้ 1 คันสวยๆค่ะคันนี้ การันตีโครงสร้างมาให้เลยนะคะ เป็นรถเดิมน้ำมันแน่นอนนะ ไม่มีการติดแก๊สมานะคะ ด้านหลังตัวรถกว้างๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้ากว้างขวางสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน เบาะไม่มีช้ำค่ะ เบาะเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้แล้วเรียบร้อย โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยสภาพสมบูรณ์แผงประตูด้านข้างสวยๆเดิมๆแบบนี้ เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ กระจกนะคะ กระจกรอบคันได้เป็นกระจกเดิมโรงงาน ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ เบาะด้านคนขับมีปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะ เสาบีค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์สติกเกอร์เดิมโรงงานมีติดตั้งให้เห็นแบบนี้นะสวยๆเดิมๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ รถของเราคัดเกรดมาทุกคันนะคะ เดี๋ยวจะพามารับชมนะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านหน้าหรือว่าฟังก์ชันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของเรือนไมล์สีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ 170,000 กิโลนะคะ สวยๆแบบนี้ ไมล์เดิมๆนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้แล้ว พวงมาลัยไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้า และคันนี้นะคะได้ที่รับสายวางสายด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้แล้ว ระบบนะคะในส่วนของระบบหน้าจอสัมผัสคันนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะคะคันนี้อย่างที่นุชแจ้งเลยว่ามีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะนี่เห็นได้ชัดแบบนี้เลยกล้องถอยหลัง เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนี่นะคะ เชื่อมต่อได้นะคะบลูทูธหรือว่าต่างๆ นานาก็สามารถเล่นได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมระบบแอร์ออโต้ค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้สวยๆ แบบนี้นะคะ หัวเกียร์นะไม่มีช้ำเลยลูกค้าสวยๆ เดิมๆนะคะ นี่นะคะคอนโซลตรงด้านหน้าตัวรถเนี่ยก็อยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆ แบบนี้แอร์เย็นฉ่ำมากลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ตัว 1.8S นะคะนานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ วันนี้มีว่าง 1 คันสวยๆ เลยยังไม่มีเจ้าของ ย้ำอีกทีนะคะ ราคา 449,000 นะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้ ห้ามพลาดเลยสำหรับลูกค้าท่านใดกำลังตามหารถมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้เลยนะคะ Altis 1.8S ปี 2019 ค่ะ คันนี้ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo VVTi เดิมแท้นะคะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆโรงงานเลยนะคะคันหน้าเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะ รอยเมคอาร์คทุกจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มรอย QC เดิมโรงงาน ก็ยังมีให้เห็นนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วไม่มีการยำเครื่อง เปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ การันตีมาให้เลยนะคะน็อตนะคะยึดฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานฝากระโปรงเดิมๆรอยเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์สติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานก็ยังมีให้เห็นสำหรับใครที่สนใจรถมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ Corolla Altis 1.8S นะคะ ตัวหายากเลยนะ rare item อีกหนึ่งคันก็ว่ากันได้นะคะสำหรับคันนี้นานๆจะมีหลุดเข้ามาที่เต็นท์บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ วันนี้มีมาให้แล้วนะคะโครงสร้างหลักเดิมโรงงาน รับประกันโครงสร้างได้เลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะท่านใดกำลังตามหาอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ ทางนุชมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย และมีรถสไลด์ส่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Altis มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ